It's time for A Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 524 กับดิฉัน ชุติมาศรีบำรุงศาสตร์ หรือพี่ชูของพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้พี่ชูจะมาชวนพวกเราคุยกันค่ะ ถึงปัญหาที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเส้นผมบังภูเขาสำหรับผู้นำในองค์กร แต่ไม่ได้กลายเป็นกับดักสำหรับผู้นำกับเรื่องง่ายๆที่ผิดซ้ำผิดซากค่ะ การมีฐานะเป็นผู้นำองค์กรเป็นบทบาทที่ไม่ง่าย เพราะต้องพบกับความรับผิดชอบทั้งต่อตนเอง ต่อทีมงาน ต่อองค์กร และต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมากมายรอบข้าง ผู้นำองค์กรส่วนใหญ่เติบโตขึ้นมาด้วยประสบการณ์ สมบูรณ์บ้าง ขาดบ้างเกินบ้าง ซึ่งล้วนส่งผลต่อองค์กรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ วันนี้พี่ชูจึงอยากชวนคุยค่ะ ถึงจุดอ่อนหรือกับดักผู้นำที่มักจะพบกัน และมาคุยกันถึงวิธีการเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมกับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นกันค่ะ จุดอ่อนเรื่องแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือขาดความตระหนักในความล้มเหลวหรือจุดอ่อนของตัวเองค่ะ ในฐานะของผู้นำเป็นเรื่องที่ดี ที่ผู้นำควรจะต้องมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเองค่ะ อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้นำควรจะต้องตระหนักหรือไม่ควรมองข้าม ข้อบกพร่องที่ตัวเองมีอยู่ค่ะ ผู้นำต้องกล้าที่จะยอมรับความล้มเหลว เป็นเรื่องปกติที่คนเราทุกคนมีทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว แต่ที่สำคัญกว่าคือ เราต้องตระหนักถึงความล้มเหลวและเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น ซึ่งจะเป็นการที่ช่วยให้เราเติบโตและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อทีมงานตระหนักว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ยอมรับและเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งตัวผู้นำ ก็จะทำให้เขาเกิดความเปิดใจและมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการทำงานร่วมกัน จุดอ่อนถัดมาที่มักจะเกิดขึ้นสำหรับผู้นำก็คือ การหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทีมงานค่ะ หนึ่งในทักษะที่ยากและต้องอาศัยการเรียนรู้ปรับตัวสู่การเป็นผู้นำรุ่นใหม่ก็คือ การบริหารความขัดแย้ง ข้อโต้แย้งในทีมงานค่ะ อย่างไรก็ตาม การบริหารความขัดแย้งเชิงรุก เป็นบทบาทที่สำคัญของผู้นำในองค์กรนะคะ หัวหน้ามักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า และหาทางออกอื่น ไม่ว่าจะต้องเสียหายมากกว่าที่ควรจะเป็นอย่างไร และเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นถูกบิดเบือน ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาที่ตามมาที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คือการเผชิญหน้ากับข้อโต้แย้ง และจัดการกับข้อโต้แย้งเหล่านั้นอย่างทันท่วงทีนะคะ จุดอ่อนเรื่องถัดมานะคะ คือเรื่องการวางตัวให้เหมาะสม กับบทบาทในสถานที่ทำงานค่ะ ผู้นำหลายคนทำความผิดพลาดแบบไม่ตั้งใจค่ะ ด้วยความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์แบบเพื่อน หรือเปิดโอกาสให้พนักงานเข้าถึงอย่างไม่มีขอบเขต แม้ว่าการสร้างความสัมพันธ์กับทีมงานจะเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ อย่างไรก็ดี ผู้นำต้องเข้าใจบทบาทหรือบริบทในการสร้างขอบเขตที่เหมาะสม มิเช่นนั้น อาจจะกลายเป็นการสร้างปัญหา หากพนักงานบางคนพยายามก้าวล่วง หรือใช้ประโยชน์อย่างไม่เหมาะสมค่ะ สิ่งสำคัญการกำหนดเส้นที่เหมาะสมระหว่างการเข้าถึงง่าย และการให้ความเคารพอย่างเหมาะสม แน่นอนว่า ผู้นำก็คงอยากจะมีความเป็นมิตรในทีมงาน แต่ในขณะเดียวกัน ควรจะทำให้ทีมงานรู้จักเชื่อมั่น เชื่อใจบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ การบริหารความสมดุล ในเรื่องของการวางตัวของบทบาทเนี่ยคงต้องพิจารณาจากบริบทของวัฒนธรรมองค์กรไปพร้อมๆกันค่ะ จุดอ่อนเรื่องถัดไปนะคะ ก็คือการละเลยการให้ feedback กับทีมงานค่ะ ความพลาดพลั้งของผู้นำส่วนใหญ่อีกเรื่องหนึ่งก็คือการหลีกเลี่ยง ในการที่จะให้ feedback ทีมงาน การสื่อสารอย่างเปิดเผยเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการรักษาบุคลากร การ feedback ของผู้นำควรจะกระทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำตามฤดูกาลของการประเมินผลเท่านั้นนะคะ เพราะผลของการหลีกเลี่ยงอาจจะส่งผลกระทบ ต่อตัวพนักงานเอง ต่อทีมงาน และต่อองค์กรของเราได้ค่ะ จุดอ่อนประเด็นถัดไปน่าจะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ที่ยังประสบกันนะคะ คือการทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองค่ะ ผู้นำโดยส่วนใหญ่ถูกจ้างหรือได้รับการแต่งตั้งมาด้วยความคาดหวังในบทบาทนั้น ๆ แต่ในบางครั้งผู้นำบางคนอาจจะยังยึดติดกับความคิดที่ว่า อยากจะให้งานสำเร็จ ลงมือทำเองดีกว่า และนั่นนำไปสู่ทัศนคติที่ผิดพลาดในการบริหารจัดการทีมนะคะ การไม่มอบหมายหรือการเอางานมาทำซะเอง ไม่เพียงแต่จะทำให้งานงอกค่ะ ยังสร้างปัญหาสำหรับทีมงาน และไม่สนับสนุนความสำเร็จให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ จุดอ่อนเรื่องถัดไปเป็นเรื่องที่ผู้นำจะต้องก้าวข้ามค่ะ เมื่อตนเองขาดความเชื่อมั่นและศรัทธาในความสามารถของตัวเองนะคะ ในฐานะของผู้นำ เมื่อได้รับโอกาสในการทำงานในตำแหน่งต่างๆ นั่นย่อมหมายถึงองค์กรได้มอบความไว้วางใจในความสามารถของคุณ ดังนั้น คุณไม่ควรจะมีข้อลังเลสงสัย เพราะนั่นจะไม่ส่งผลดีต่อใครทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นจงมั่นใจ ในความรู้ความสามารถของตนเองนะคะ จุดอ่อนถัดไปเป็นเรื่องที่เข้ากับยุคสมัยมากๆเลยนะคะ ก็คือผู้นำที่มีจุดอ่อนในการหลีกเลี่ยงต่อการที่จะเผชิญหน้า เพื่อนำการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า Digital Transformation ซึ่งอาจจะมีผลต่อการที่จะต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ทดแทนกับแรงงาน ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อการบริหารองค์กร มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นในฐานะของผู้นำย่อมต้องบริหารความท้าทายจากความเปลี่ยนแปลง และตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ สิ่งที่ควรจะทำก็คือบริหารความเปลี่ยนแปลงเชิงรุกด้วยความจริงใจ สร้างความไว้ใจให้กับทีมงานค่ะ เพื่อช่วยลดความกังวล ความเครียด หรือข้อสงสัย นอกจากนั้นแล้ว คุณจะช่วยให้ทีมงานมีความรู้ความสามารถเพิ่มเติมขึ้น เพื่อให้สามารถเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุค Digital Transformation ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ และจุดอ่อนเรื่องถัดไป ก็สอดคล้องกับสิ่งที่องค์กรกำลังพัฒนาไปสู่อนาคต ผ่าน Digital Transformation ต่างๆที่เข้ามา ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนของผู้นำในองค์กรหลายๆองค์กรค่ะ นั่นคือจุดอ่อนหรือความล้มเหลวในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ เวลาเราพูดถึงนวัตกรรม ในฐานะของผู้นำ เรามีหน้าที่ต้องกำหนดทิศทางกลยุทธ์ที่เหมาะสมสำหรับองค์กร รวมทั้งมีหน้าที่ในการที่จะช่วยลดอุปสรรคต่างๆให้กับทีมงานค่ะ และแม้ว่านวัตกรรมจะเป็นเรื่องที่ดี ในฐานะผู้นำ สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องให้ความชัดเจนค่ะกำหนดความคาดหวัง เพื่อมุ่งเน้นให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจนะคะ มากกว่าจะปล่อยให้นวัตกรรมที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการทดลองเพื่อพิสูจน์ความคิดใหม่ๆเท่านั้น นอกจากนี้แล้วเรายังมีหน้าที่ค่ะ ในการเปิดโอกาส สร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมงาน ตลอดกระบวนการของการสร้างนวัตกรรมเหล่านั้นค่ะ และจุดอ่อนประเด็นสุดท้ายที่พี่ชูอยากจะพูดถึงในวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ นั่นก็คือพฤติกรรมพูดอย่างทำอย่างค่ะ ผู้นำที่ดีต้องเป็นแม่แบบหรือเป็นต้นแบบที่ดี เพราะคนในองค์กรจะมองเราเป็นแบบอย่างและดำเนินรอยตาม หากเราในฐานะผู้นำบิดพลิ้วซะเองก็คงไม่ต้องบอกว่าผลของมันคือความล้มเหลวบิดเบี้ยวขององค์กรเช่นกันนะคะ และทั้งหมดนั้นก็คือจุดอ่อนหลายๆประเด็นที่ผู้นำในองค์กรมักจะประสบอยู่นะคะ สิ่งสำคัญเลยหรือสิ่งที่ควรตระหนักไว้เสมอก็คือความซื่อสัตย์ต่อตนเองค่ะ ตระหนักถึงจุดอ่อน ตระหนักถึงความผิดพลาดหรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนะคะ ความเข้าใจถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ไม่ใช่ความผิดเลยนะคะแต่เป็นโอกาสของการเรียนรู้ค่ะ และจงให้ความสำคัญในการฝึกฝนพัฒนาทักษะ เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขจุดอ่อนต่างๆเหล่านั้น และทำให้เรามีความสามารถมีภาวะผู้นำที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะผู้นำคือผู้ก่อตั้งวัฒนธรรมค่ะ อย่าละเลยกับความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ เพราะไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ กาแฟหมดแก้วอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ กลับมาติดตาม A Cup of Culture แก้วต่อไปกับพี่ชูในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.